มวยคลุกวงใน เมื่อถึงขั้นนี้แล้วท่านว่ามันยิ่งเห็นโทษเห็นภัยของกิเลสอย่างหนัก ขณะเดียวกัน ก็เห็นคุณค่าของความหลุดพ้น มีน้ำหนักเท่าๆกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ การต่อสู้ห้ำหั่น ระหว่างธรรมกับกิเลส จึงไม่มีวันที่จะยอมแพ้กันได้เลย ท่านเล่าอย่างถึงใจว่า มันก็พุ่งนะสิ มีแต่ว่าตายเท่านั้น เรื่องแพ้ไม่พูดเลย แพ้ก็ต้องแบกหามลงเปลไปเลย ที่จะให้ยกมือยอมแพ้นั้นไม่มี ซัดกันขนาดนั้น ถ้าได้ลงทางจงกรมแล้ว มันไม่รู้จักหยุด ไม่ว่าเวล่ำเวลา ร้อนหนาวมันไม่ได้สนใจ คือจิตมันอยู่ที่นี่ มันไม่ได้ออกนะ ออกไปตามดินฟ้าอากาศนี้ไม่ได้ ออกไปหาร่างกายนี้ วันหนึ่งมันก็ไม่ได้ออก มันฟัดกันอยู่ภายใน เหมือนนักมวยเข้าวงใน ว่างั้นเถอะนะ ใครจะไปสนใจเรื่องความเจ็บความปวด มันไม่สนใจนะ อันนี้กิเลสมันเข้าวงในนะ ระหว่างธรรมกับกิเลสฟัดกันวงใน มันเป็นอย่างนี้ หมุนติ้วติ้ว เหมือนจงกรมตั้งแต่ฉันอาหารเสร็จแล้ว จนกระทั่งถึงเวลาปัดกวาดตอนเย็นนะ มันเดินได้ยังไง คือมันไม่รู้เวล่ำเวลา จนกระทั่ง เวลาหยุดจากทางจงกรมแล้ว มองเห็นกาน้ำนี้มันจะตายเลย มันไม่ได้กินน้ำ โดดคว้ากาน้ำมารินนี้ กลืนนี่โห กลืนไม่ทัน สำลักกักกักกัก เวลามันฟัดกันนี่ไม่ได้สนใจกับสิ่งเหล่านี้นะ เวลาออกมาแล้ว มาเห็นกาน้ำนี่สิ โอ้โห โดดใส่เลยเชียวนะ มันจะตายแหม มันขนาดนั้นน่ะ เราไม่ถึงฝ่าเท้าแตก แต่ออกร้อน โอ้โห เหมือนไฟลนแหละ พอมาถึงที่พักถึงรู้นะ ตอนนั้นไม่รู้ แดดก็ไม่รู้ร้อน มันไม่สนใจกับแดดกับฝนอะไร แต่ไม่ได้เคยตากฝนเดินจงกรม แต่ตากแดดนี่เคยแล้ว เราเอาผ้าอาบน้ำมาพับครึ่ง แล้วก็มัดผูกบนศีรษะนี้ แล้วก็มาผูกใส่คางเหลือแต่ตา เดินจงกรมกลางแจ้งทีเดียว บนไร่ร้างสวนร้างเขา เอากันอยู่นั่นไม่มีร่มเลย ร่มไม่ร่มช่างหัวมัน ฟาดลงนั้นเลย ทำได้นะ ไม่สนใจกับร้อนกับหนาวอะไรเลย เพราะอันนี้มันรุนแรงภายในใจ นี่ แล้วไม่ใช่เดินอยู่วันหนึ่งวันเดียวนั่นสิ มันเป็นประจำของมันอย่างนั้น พอเข้าทางจงกรมแล้วเท่านั้นแหละ ไม่มีเวล่ำเวลานาที มายุ่งกวน มีแต่อันนี้ฟัดกันอยู่ภายในหมุนติ้วติ้ว เราก็เดิน ก็เดินไปอย่างนั้นละ่ะ แต่ทางนี้ทำงานอยู่ตลอดเวลา เดินสเปะสปะไปตามเรื่องของมัน ทีนี้เดินไม่หยุดสิ วันนี้ก็เดิน วันหน้าก็เดิน เดินหลายวันต่อหลายวัน เดินจงกรมไม่รู้จักหยุด ไม่รู้ว่าเหนื่อยว่าอะไร เพราะมันหมุนติ้วติ้วอยู่นี่ งานอยู่นี้ เดินไปบางทีเดินจงกรมนี้ โน่น เซซัดเข้าไปในป่าโน่น โครมครามในป่าโน่น เพราะจิตมันไม่ออก ตาก็มืดมัวไปหมดละสิ มีแต่ขาก้าวไปก้าวไป ก็เข้าไปโน่น แล้วออกมาอีกที เอาอีกอยู่งั้น คำว่าน้ำท่าอะไรอะไรไม่สนใจทั้งนั้น เมื่อถึงขั้นตะลุมบอนกัน